สวัสดีครับ พบกับผมฉัตรและช่อง About Car นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มารู้วิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์นะผมด้วยตนเองนะครับผมซึ่งกุญแจรถคันนี้ก็เป็นกุญแจรถ Honda Jazz นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันนะครับผมที่ขายอยู่ณ ตอนนี้นะครับผม เอาละครับผมซึ่งก่อนที่จะพาไปรู้วิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับผมรีโมทด้วยตัวเองเนี่ยผมก็จะขอเล่าอาการมันก่อนนะครับผมว่ามันมีอาการยังไงนะครับผมถึงรู้ว่าถ่านรีโมทหมดแล้วนะครับผมซึ่งอาการของมันก็คือนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนพร้อมเสียง มีสัญญาณเตือนมันสามารถนะครับผมใช้ได้อีกนานเท่าไหร่นะครับผมซึ่งคำตอบนี้ผมผมก็ได้โทรไปถามที่ศูนย์ของ Honda ศูนย์ Honda ก็ตอบมาว่านะครับผมมีอายุการใช้งานต่อไปอีกได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะผมขึ้นอยู่กับการใช้งานนะผมย้ำนะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ที่ทางศูนย์ Honda ตอบกลับมาซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ได้นะครับผมพยายามทดลองด้วยตนเองนะผมว่าอายุการใช้งานเนี่ยนะครับผมมันจะมีอายุการใช้งานได้นานเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมก็ได้ใช้มาประมาณนะครับสี่เดือนก็ยังใช้ได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บางครั้งนะครับผมก็จะมีอาการแบบไม่สามารถปลดล็อกอัตโนมัติได้นะครับผมแต่ก็ยังสามารถนะผมกดเปิดรถได้นะผมแล้วก็ยังสามารถกดปุ่มสตาร์ทได้นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นนานๆครั้งนะผมไม่ได้เป็นแบบเป็นครั้งหนึ่งวันที่สองก็จะเป็นต่อนะครับผมก็แบบสองอาทิตย์เป็นครั้งหรือแบบหนึ่งเดือนเป็นครั้งด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งผมก็พยายาม test อย่างเงี้ยมาเรื่อยนะครับผมก็แบบพกรีโมทไปด้วยนะผมก็พกถ่านไปด้วยนะผมแล้วก็วัดระยะเวลาดูว่ามันจะหมดตอนไหนก็ต้องพกกันเหนียวนะครับผมวันนี้คืนนี้เผื่อมันหมด <laughs> แล้วไม่สามารถแบบเอาไปหาซื้อถ่านเปลี่ยนได้นะผมก็ต้องพกทั้งคู่ซึ่งณวันที่ถ่ายคลิปนะผมวันนี้ก็มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าก็อยากจะเปลี่ยนแล้วนะผมมันรู้สึกว่ามันนานเกินไปละมานั่งลุ้น <laughs> แบบเสี่ยงไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้รถนะผมใช้รถประมาณ สัปดาห์ละครั้งด้วยซ้ำผมรู้ว่าน้อยกว่านั้นด้วยนะครับผมก็นานนานมากนะผมใช้ทีนะผมซึ่งก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่ผมสามารถใช้ถ่านรีโมทได้อีกนานนะผม ซึ่งรถของผมเนี่ยผมก็มีอายุการใช้งานนะผมประมาณสองปีกว่านะครับผมถึงจะมีการแจ้งเตือนว่าแบตหมดนะครับผม ในการแจ้งเตือนเนี่ย คือมันก็จะหมดทั้งคู่นะครับหมายถึงว่า ตัวรีโมทหลักที่เราใช้นะครับผมแล้วก็รีโมทที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมมันก็จะหมดเหมือนกันนะผมก็น่าจะประมาณแบบมันหมดอายุการใช้งานนะผมคือไม่ได้ใช้งานจนหมดแต่หมดอายุการใช้งานนะผมคือมันก็แจ้งเตือนทั้งคู่เลยนะผมต่อให้เอารีโมทที่เราใช้อยู่ปกติหรือรีโมทที่เราเก็บไว้ในห้องเนี่ยลองมาใช้ดูมันก็จะมีการแจ้งเตือน เหมือนเหมือนเดิมนะผมว่าแบตหมดแล้วนะครับผมถ่านหมดแล้วนะครับผม อ่ะก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมว่า จะเปลี่ยนยังไงนะครับเหตุผลที่ว่าต้องเปลี่ยนเองนะครับผมสักนิดนึงเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนเองเพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนที่เป็นร้านนาฬิการ้านรับเปลี่ยนถ่านโดยปกติเนี่ยผมราคาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับผมซึ่ง มันราคาสูงมากนะครับผมเมื่อเทียบกับเรามาเปลี่ยนเองนะครับผมซึ่งไม่กี่สิบบาทนะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับถ่านรีโมทเนี่ยไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับผมว่าไม่ใช่ทุกยี่ห้อหรือทุกรุ่นนะผมที่จะสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับผมบางรุ่นก็คือต้องให้ศูนย์เปลี่ยนให้นะครับผมเพราะว่าจะมีการแบบเหมือนถ้าเราเปลี่ยนถ่านเองเนี่ยเราเราเอาถ่านออกนะครับผมรีโมทมันก็จะมีการรีเซ็ตหรือมันไม่จับคู่กับตัวรถนะครับผมที่สามารถเปิดอัตโนมัติได้แล้วนะครับผมก็เลยต้องให้ทางศูนย์เนี่ย มีคนเปลี่ยนถ่านให้แล้วก็ปรับจูนให้มันจับคู่กันใหม่นะครับผมแต่ส่วนของ Honda เนี่ยนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมแต่นี่ผมก็ไม่ชัวร์นะผมว่าทุกรุ่นหรือเปล่านะครับผม ก็ทางที่ดีก็โทรถามศูนย์บริการคนแล้วกันนะครับผมว่าสามารถเปลี่ยนเองได้หรือเปล่าครับผม เอาละครับผมก็เข้าเรื่องกันเลยจริงๆจังๆนะครับผมอุปกรณ์ในการเปลี่ยนหลักๆก็จริงๆก็มีสองนะครับผมสองอย่างด้วยซ้ำไปก็คือตัวรีโมทที่เราจะเปลี่ยนนะผม ถ่านนะผมถ่านตัวนี้นะผมก็สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะผมราคาประมาณสี่สิบห้าบาทนะผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าซื้อมาติดตัวไว้นานนะผมไว้นานละพกไปไหนมาไหนด้วยนะผมกันกันแบตรีโมทหมดนะผมหรือจะเป็นเหรียญสิบด้วยนะผมซึ่งขั้นตอนของมันนะผมก็คือนี่ครับ ปลดล็อก ตัวเนี่ยครับผมตัวกุญแจนะครับผมหรือกุญแจปลดประตูหรือกุญแจที่จะไปเสียบปลดล็อกเกียร์ พี มาเกียร์ว่างนะครับผม แล้วก็ จะใช้เหรียญสิบนะผม แหย่เข้าไปตรงรูนะครับผมตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ มีช่องว่างของมันอยู่แล้วก็บิดนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้เหรียญสิบนะครับ ก็ใช้กุญแจนะครับผม ยัดเข้าไป ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้พอดีช่องนะครับ ก็ฝืนๆมันหน่อยนึงครับผมก็ดันลงไป นะครับแล้วก็บิด เล็กน้อย นะครับผมมันก็จะ ออกมาเหมือนกันนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือเปลี่ยนถ่านนะครับผม นี่นะครับถ่านก้อนใหม่อันนี้ถ่านก้อนเก่านะครับ ก็เปลี่ยนง่ายนะผมก็ แงะออกมาแล้วก็ดันมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม นะครับผม แล้วก็ใส่กุญแจกลับนะครับ เท่านี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับผม ราคาของมันก็แค่ราคาที่เราจะซื้อถ่านมาเปลี่ยนนะผมที่ เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างที่บอกนะผมประมาณสี่สิบห้าบาทถ้า เราไปให้ร้านเปลี่ยนเนี่ยอ่ะสองร้อยกว่าบาทนะครับผม ซึ่งมันก็ง่ายๆเปลี่ยนได้ด้วย ตัวเองนะครับผมซึ่งผมก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับผมเพราะผมก็ไม่ได้ใช้รีโมทพร้อมกันสองอันเนาะก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนสองอันเพื่อให้แบบพลังงานมันหมดไปทำไมนะครับผมเอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับผมก็จะน่าจะใช้ได้ปกติแล้วแหละนะผมผมก็คงไม่ไปลองให้ดูนะครับผมว่ามัน จะเตือนหรือเปล่าก็เพียงเท่านี้ครับผมผมฉัตรและ ช่องของเบ้าคานะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคนนะผมให้แบบสามารถเปลี่ยนถ่านรีโมทได้ด้วยตัวเองผมง่ายๆนะผมไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ